โอ้ยแหนงนี่งามเติบ สวยๆหน่อไม้หน้าแรงพี่น้อง เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงปานาสุขุสุขคนครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะป่าหน่อไม้คือเก่า มาเลาะหาเบิ่งแหนงหน่อไม้ครับ แหนงหน่อไม้ไฟ บางป้าก็ยังบ่ไหม้บางป้าก็ไหม้แล้ว ก็หาไปนี่แหละครับ เพื่อได้แกง <laughs> เอาจังใดก็ไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ ช่วงนี้บ่มีหยังหาพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาหน่อไม้นี่แหละครับ
หน่อไม้
กำลังงามครับพี่น้องครับ เป็นแนง โอ้หลายอยู่ครับกอนี่ก็ได้ โอ้ แม่นหมดเลย ตัวนี้ยังสุดยอดเลยครับ โอ้ โอ้ยงามงามงาม ครับ โอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับ ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นหน่อไม้ปรากฏว่ามันเป็นหน่อหญ้าครับหน่อหญ้าป้องเพิ่นว่า ป้ามันคือหน่อไม้คักแน่โอ้ แม่นหมดตั้งหลายครับ มีแต่หน่องามไหม โอ้หุ่นหน่อหน่อหนึ่ง โอ้เป็นจังซี่เนาะ อย่างนี้ครับนี่ครับลำที่มันแก่แล้วนี่ มันก็คล้ายๆกับไม้ไผ่แหล้วครับ โอ้โห เป๊ะเลย แล้วผมเข้าใจว่าเป็นเป็นหน่อหน่อหน่อไม้เบิ่งเอาหักลองเบิ่งกัน โอ้เอา โอ้มันก็คล้ายๆหน่อไม้แล้วเนาะ เบิ่งฮะ อันเดียวกันเป๊ะครับกับหน่อไม้ ได้หลายเติบ นะครับ หน่อย ครับด้านแหนงงามๆใหญ่ๆบิ๊กๆ โอเคครับบาดนี้ ครับ ไปมาดิ คือว่า พอได้อยู่ได้กินละ